นี่เลย เบนซ์สีดำคันนี้ทำกรอบป้ายกันน้ำแท้ขอบดำล้วนนะครับ นี่เป็น กรอบกราฟิกของกรุงเทพมหานครนะครับขอบดำตัวหนังสือสีดำนะครับตัดกับตัวกราฟิกเลยนะครับ สวยเลยนะโหหล่อเลยอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับด้านหลังของตัวรถก็จะเป็นกรอบ ขอบดำด้านเหมือนกันนะครับนี่นะโอ้โหสวยเลย ดูนะครับโอ้หล่อเลย โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะติดตั้งกรอบป้ายกันน้ำกับทางร้านเรานะครับเหมือนแบบเบนซ์คันนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้ตามช่องทาง LINE @autoframe เหมือนเดิมนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ 0948188853 นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ